10 มียาดมยังไม่มียาดมไม่ได้เอายาดมมาด้วย พี่คิมมาดีค่ะ10 ครั้ง I am pro stand up sit down sit down stand up <laughs> 10 วัน10 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอดูเท้า เป200เปมาก่อน200จะเปิดเท้าให้ดู สวัสดีค่ะคุณก้าวสวัสดีค่ะพี่ผีทะเลสวัสดีค่ะลืมได้ไงของสำคัญคุณโปสวัสดีนะ บอก เปอยู่แล้วเปมาก่อนนี่ถ้าเปมาก็จะให้ดูค่ะถ้าส่งมาก็จะให้ดูค่ะ มันเป็นกฎนะคะดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณก้าวสวัสดีนะคะ Thank you นะดิ่งห้องติ๊กกี้แตกเป็นเสียงอีคืออีไตนะคะโอ้ อีไต <laughs> อีคืออีไต ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ สวัสดีเมล17ค่ะขอให้ติ่งพี่ๆแตกเยอะๆผมมีเรียกมีงานเนอะ นั่นนี่ วันนี้ก็ไม่มีลูกค้า โอ้ thank you ขอบคุณครับ สีชมพูคืออีคือซนจริงๆสิแต่ อีคืออีไต <laughs> ยา เบลแตกก็จะแบบเสียงอีคืออีคืออีไตค่ะ <laughs> ระฆังแตกก็จะเป็นเสียงอีคืออีไตนะ โอ้ thank you ขอบคุณค่ะนะอีคือ อีไต พี่อาร์เธอร์สวัสดีค่ะ นุชเมื่อวานฉัน ลูกค้าน้อยมา2 วันแล้วดิ วันนี้ก็ไม่ค่อยมี ใส่คนเมาไปใส่ <laughs> อยู่นี่ อยู่นี่แหละ อยู่นี่แหละ อย่าเรียกว่าคนเมาค่ะให้เรียกว่า คนไม่เหมือนเดิม <laughs> พี่ไอซ์สวัสดีค่ะพี่ใหม่สวัสดีค่ะ ให้เรียกไปว่า ไม่เหมือนเดิมค่ะลุ้น พี่นุชเป็นไงบ้างพี่นุชโอเค I am okay พี่ใจแรกใจสวัสดีค่ะ พี่บูมพี่บอมพี่บูมพี่บอมสวัสดีนะคะ ลุ้นอะไรอ่ะพี่55ลุ้นอะไรคะ มาแต่แม่50,000นะจะนั่งขาตรง ถ้าพูดไม่พออู้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นเท่าไหร่3 ทีเหรอ3พี่ปุ้ย1 ขาใหญ่ไม่กลัวกลัวขาเยอะ <laughs> เป็น3ทีใช่ปะ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณค่ะ thank you so much ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่เห็นหรอกนะพี่ปุ้ยเพราะว่าหนูไม่ได้ใส่มาคิมิโนโตะอันนี้นะ คิมิโนโตะโนมา หนูร้อง โนมอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะย้อมสียังเป็นป่า เห็นเท้าเหรอ เดี๋ยว เอาเห็นเท้าใช่ปะ เฮ้ยเป็นเล็บขบปะเนี่ย เป็นเล็บขบปะเนี่ย นี่ไง เอ้ยเดี๋ยว นี่ค่ะนี่คือเอา นี่คือขาใหญ่และรองเท้าเน่าๆของติ๊กกี้เองค่ะ <laughs> นี่ไง นี่ไง ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะโอเคไหมอะโอเคไหมคะ เป็นไหน เป็นไหนเห็นเล็บขบติ๊กกี้ปะ มันอาจจะมีแบบเล็บขบนิดหน่อยนะคะ เป็นไงเป็นไงบ้างชอบเท้าตอนใส่ถุงน่องนี่แหละโอ้ <laughs> มองไม่เห็นไม่ได้ใส่แว่นนั่น สวัสดีค่ะเห็นเป็นยังไงคะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตแบบ อุ๊ย เห็นปะ ไม่ต้องเอานี้ไปไกลๆก่อน ไม่ได้นี่เห็นปะ โอเคปะคะ <laughs> พี่เลิฟยูนะสวัสดีค่ะ ยังไงก็ตามเธอสวยจังคุณเป็นนางแบบหรือเปล่า No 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 model นะคะ กล้องมันลายกล้องมันลายเหรอต้องทำไงอะต้องตั้งกล้องแล้วก็นี้เหรอขอมุมกล้องเสยขึ้นหน่อย <laughs> ทนายเนาะปุ้ยเจ้าว่าได้อยากเห็นขาแล้วนั่นน่ะ เจ้าน่าจะอยากเห็นงูน้อยของติ๊กกี้โอเคไหมอ่ะ No more No more โอเคปะครับ เนี่ยต้องถามคนส่งนะยังไม่เห็นเลย <laughs> เอาแบบเห็นเท้าแบบถอดรองเท้าเหรอ เอาแบบไม่ถอดรองเท้าได้ปะ นี่ครับผม ชอบแบบถอด เอางูน้อยๆ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค โอเคต้องเราต้องบอกว่า Happy New Year ใช่ Chinese ใช่ป่ะ Happy New Year Chinese พี่ก้อนสวัสดีครับ หนึ่งป๊าดเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบ เสียงดังกรอบแกรบ กรอบแกรบกรอบแกรบ ลุงบิ๊กสวัสดีค่ะอีก2 ที หนึ่ง สอง สวัสดีค่ะลุงบิ๊กพี่โปเต้สวัสดีค่ะ น่ารักมีไอจีให้ติดตามไหมคะพี่สาวมีอยู่นะคะเสร็จแล้วค่ะโอเค สู้ๆนะคะใครทำงานก็สู้ๆนะคะ <laughs> อ่ะ <laughs> แล้วขอ <laughs> อนุญาตจัดระเบียบสังคมก่อนนะ5 วินะ5 วิ5 วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ครบเวลา10 วิขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ก่อนจะทำงานขอทำใจก่อนทำใจเรื่องอะไรอะวันนี้นุชมาทำงานไหมมาทำงานค่ะพี่นุชโอเคนะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงฉันชอบคุณมากลามกมาก เราชม นี่คือนี่ยูชมติ๊กกี้เหรอคะยูชมพยายามนะคะ5 วิ5 วิ5 วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 สู้ๆพี่ช้างอย่าคิดมากให้เวลาพี่เขาหน่อยค่ะ พี่ไม่มีชื่อสวัสดีค่ะแซ่บเวอร์ <laughs> ไปตั้งใจทำงานนะคะตั้งใจทำงานจะลองแบบโอ้ยอะไรอย่างเงี้ยตะกี้ลอง
หลากหลายมุมเวอร์
เอาแบตหมดเนาะ
อะไร
แบตหมดเนาะแบบชาร์จแบตนะคะ หลากหลายมุมจริงจัง เสียงร้องดีเกินแน่นอน แน่นอนค่ะ
เพลงที่ฟื้นแล้วนะ
ถึงแล้วเหรอ โอ้
คุณโมซี่สวัสดีค่ะ
ยมีแหงแทน
<laughs>
ส่วน
ส่วงแทนเหรอ ค่อนข้างแบบเป็นห่วงนะพี่โน้น
เออ หน้าสมตั้งแต่เช้าจ้า
ทำยังไงอ้วนปะ
เออมันสงสัยมันเออ
ก๊อกสุดท้าย
ต้องได้นอนมันต้องได้นอน
จริงนอนมาแล้วแบบว่าเออโอเค
นอนตื่นขึ้นมาแล้วมันก็จะหาย สวัสดีค่ะน้องแบงค์สวัสดีค่ะ นอนตื่นขึ้นมาแล้วก็จะดีมันต้องได้พัก พี่หนุ่มดูสิขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวยตลอด พี่ปุ้ยสวัสดีอีกรอบค่ะ พี่1989สวัสดีนะคะ ติ๊กพี่ไปดูดัก คุณสันติมาแล้วบอก ไปดูที่ไหนอ่ะ น่ารักสวัสดีค่ะ ไปดูที่ไหนมา ขอบคุณค่ะพี่หนุ่มดูสิขอบคุณค่ะคุณบีนบีสวัสดีค่ะ มีสาวเปิดให้ดู เป็นไงบ้างคะดีปะคะ ดีไหม อ๋อของมา สวัสดีคุณนิวค่ะสวัสดีค่ะ งานนี้ <laughs> คุณเป็นพยาบาลบุคลากรทางแพทย์แต่คุณก็ชนะ I walk beauty advisor นะคะขาว ของถ้าเป็นของหนูเป็นช็อกโกแลตนะคะ <laughs> Thank you คุณมาคุณ thank you so much ขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ ถ้าเป็นของหนูอะค่อนข้างแบบ โกโก้ แล้วก็มีลายแทงสมบัติ <laughs> ค่อนข้างออกไปทางลายแทงสมบัติ นะคะ เรื่อง12วันดีค่ะ ของมาถูกวันเนาะ อันที่พี่หลินหยุด
ว่างกัน
รัศมีกว้างไหมคะ ค่อนข้างระยะ10 กิโลเมตรค่ะ พี่สารมาสวัสดีค่ะ กดติดตามพี่ออย
กำลังแนมเฟิร์สกับมองขึ้นไปหรือยัง
เกี่ยวกับความสวยไหมยะ
ขึ้นไปเนาะ
ไปกินข้างล่างเหรอ
ยะ
หนูออกไปกินข้างนอก
ยะ
ไปกินกับปุ้น
จะจอบ
Beauty Advisor
เออหนูก็บอกให้เฟิร์สเอาขึ้นไปอยู่เฟิร์สทำบ่ได้กิน
พี่ฟงฟิงสวัสดีค่ะ
มันไม่ได้ถือขึ้น
ลืมกินกันอะ
มันถือโทรศัพท์
ไปปาดกันเด้อ
ปาดมันมาถึงใต้มันบอก
กินข้างล่างได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ข้างล่างได้ เหม็นนะ
ปลาแดกไปละ
กะปิ
โอ้ไปกินข้างบน
เออ
ไปกินกัน
อืม
จะปาดจะไปใหญ่ๆเนี่ย
พี่เลิฟสวัสดีค่ะ
แม่ละเอื้อนเด้อสิขึ้นไปเด้อ
ติ๊กเสียงดีมากฟิน เสียงอะเสียงร้องเพลงอะเหรอไปดูอีกไปดูไปดู ดูแล้วมาบอกหน่อยนะคะอู้ thank you thank you นะ I love you I love you I love you What's your name ชื่ออะไรคะ พี่ชื่ออะไร You can speak Thai I cannot speak Chinese I can speak English a little bit นิดเดียว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ พี่เขาชื่ออะไรเนาะ พี่แกนฟิวสิงทำงานเหรอเนี่ย คุณนัตตี้คุณนัตตี้เล่นเกมไปถึงไหนแล้วคะ <laughs> อะไรคะหนูตูนหนูตูนอะไรคะเวล34สวัสดีค่ะ คุณวดีสวัสดีค่ะอู้เดี๋ยวลูกค้าก็จะมาแล้วนะ เขาไม่ให้ทำหรอ เขาไม่ให้ทำเลยนะคะ มันยังไม่มีลูกค้า เดี๋ยวติ๊กกี้ว่าจะได้ไปทำนาแล้วตอนบ่ายสาม ลูกค้ามาบ่ายสามค่ะ คุณมีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เต๋าสวัสดีค่ะ อ๋อเป็นคนญี่ปุ่นเหรอ อีคืออีไตเหรอ เธอสวยจังฉันชื่อเอสโตบอยเอสโตเอสโตบอยจากประเทศญี่ปุ่นอ๋ออาริกาโต อาริกาโตโกซิมัส นึกว่าเป็นคนจีนนะคะนึกว่าแบบ you from Chinese you from ญี่ปุ่นเหรอคะอีคืออีไต่เหรอคะ <laughs> Thank you so much เอสโตเอสโตบอยเอสโตบอย เอสโตบอยเหรอคะ เอสโตบอย yes or no เสียงดีอะ โนเนมสวัสดีค่ะพี่คิมสวัสดีอีกรอบนะคะพูดเพอมาก <laughs> อ่า yes or no Mr. Esto Boy Nice to meet you นะ Nice to meet you นะคะนึกว่ามาจากจีนที่ไหนได้เราเป็นผู้บ่าวอีคืออีไตนี่เอง สวัสดีค่ะพี่เวลสี่สวัสดีค่ะ เป็นผู้บ่าวอีคืออีไต ขอบคุณที่กดติดตามครับ บีซีสวัสดีค่ะ อยากไปเที่ยวภูเขาไฟฟูจิ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ทีสวัสดีนะคะ เอสโชบอย yeah Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก เอสโชบอยนะคะ <laughs> อ่านยากนะฮือ I am Ticky นะ My name Ticky นะคะ ขอบคุณค่ะ PATM รอบนี้เปิดอิจิปุให้ดู ห้องไหนอ่ะ ห้องไหนอ่ะพี่ปุ้ย ห้องไหนอ่ะ โลมาดู <laughs> แชร์มาดู จะไปดูด้วยนี่ สวัสดีคุณทามอิงนะสวัสดีค่ะWhat time is it ญี่ปุ่นกี่โมงแล้วคะ What time is it สวัสดีค่ะ คุณทามมิ่งสวัสดีนะคะ คุณยูแมนสวัสดีค่ะ อู้ ขอบคุณค่ะ คุณอ้ำขอบคุณค่ะ เป็นลุกนั่งให้ก่อนนะ กินให้ระวังนะ <laughs> หนึ่งสองสามขอบคุณนะคะ พี่อ้ำขอบคุณนะคะ ฉันรักเธอ I love you รักเธอภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะอีคืออีไต่ปะคะอีคืออีไต่แปลว่า ฉันรักเธอ <laughs> I love you too ขอบคุณพี่อ้ำนะ พี่อ้ำขอบคุณนะคะ I love you too นะ เราจะไปมุมเดิมแล้วนะ เราได้แบบละ